สวัสดีครับ วันนี้ช่องวัสสึกิ่งทองพาท่านผู้ชมมาที่นาของพี่นุกูลนะครับ ที่อำ ที่คลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ครับผมมาดูแปลงนาข้าว อันนี้จัสมินเบอร์แปดนะครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ เขียวงามดีครับ มีข้าวดีดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เมื่อก่อนนู้นข้าวดีดเต็มนาเลยนะครับผม ไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ขาดทุนยับเลยครับผม เดี๋ยวยังไงเราจะไปฟังจากพี่นุกูลเขาพูดเองนะครับ ว่าเขาขาดทุนยังไงเท่าไหร่ แล้วก็แก้ไขยังไงข้าวดีดถึงได้เหลือน้อยขนาดนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังพี่นุกูลขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก่อนนะครับผม เทนเดอร์จุลินทรีย์เข้มข้นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยสลายตอซังฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชต่างๆในนากำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียและสารเคมีตกค้างในดินเพิ่มฮิวมิกปรับสภาพดินให้ร่วนซุยค่า พี เอช ที่เหมาะสมแก่การทำนาในรอบต่อไป
ดินดี ปลูกอะไรก็ดี แต่ถ้าดินเสียต้องแก้ด้วยแร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพพืช แร่ภูเขาไฟธรรมชาติ สูตรเข้มข้นเปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เพียงใช้แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค
สวัสดีครับ ชาวนาวันหยุดครับผม ตอนเย็นๆเลิกจากงานมาดูแปลงนาครับผม นาผมเก้าไร่ใส่แจ๊สมินเบอร์แปดครับผมนี่แหละครับใส่แจ๊สมินเบอร์แปดครับพี่น้องอ่านี่แหละครับแจ๊สมินเบอร์แปดหน้าที่แล้วนี่ข้าวดีเต็มนาเลยครับ นาเก้าไร่ ได้ข้าวเกียนกว่า ได้เงินมาหมื่นกว่าบาท ลงทุนหมดไปหกหมื่นกว่า ได้เงินคืนมาหมื่นกว่าบาท หน้านี้ผมหมักเฮนเดอร์ แล้วก็ทำเป็นนาโยนครับผมเออหมักเฮนเดอร์ แล้วก็ทำเป็นนาโยน จากหน้าที่แล้วข้าวดีดร้อยเปอร์เซ็นต์หน้านี้ เห็นไหมครับ ข้าวดีดแทบจะไม่มีเลย เหลืออยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับผม แล้วก็เป็นนาโยนข้าวอายุสั้นข้าวเบอร์แปดครับผมนี่แหละครับ ผลงานออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับพี่น้อง ถ้าสนใจโทรมาคุยได้ไม่โทรมาคุยได้โทรโทรมาสอบถามได้ครับผมอ่าว่าจะทำยังไงให้ข้าวดีดเราลดลงได้ โอเคครับ ชาวนาวันหยุดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กดสับตะไคร้กดไลค์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจและสิ่งดีๆ เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์ฉีดพ่นทางใบให้อาหารโดยตรงประกอบด้วยสารจับใบไคโตซานไนโตรเจนแคลเซียมโบรอนและแร่ธาตุอาหารอื่นๆที่จำเป็นอีกมากมายช่วยให้พืชแข็งแรงโตไวใบเขียวนานต้านทานโรคและแมลงนกหนูได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ